<laughs> กินเข้าไปสินมบูดอ่ะ
ให้ไวให้ไว อยากได้แล้วไงเงินเนี่ยฮะ กิน กินเข้าไป
กินสิ หวานนะ เดี๋ยวพี่ให้อีก20 บาท <laughs>
เร็วๆอยากแจกเงินแล้วเนี่ย กินนี่ ผมไปเลย
20 บาทมันไม่น้อยเกินไปเหรอครับ
เฮ้ย มึงยุ่งเลยด้วยวะ ไม่เห็นหรือไง ว่ากูกำลังหาค่าข้าวสองคนนี้อยู่อ่ะ
นั่นสิ แกมาเสือกอะไรไม่ทราบ ออกไปเลยนะ พวกฉันจะเล่นเกมต่อ <laughs>
คุณน้ำหวานครับ
ค่ะ
ผมกำลังตามหาคนที่เล่นเกมเพื่อชิงเงินรางวัลทั้งหมดนี้อยู่ครับ
อีจ๋าเงินโคตรเยอะเลยว่ะ
เออเห็นแล้ว ว่าแต่ เกมที่ว่าเนี่ยคือเกมอะไรเหรอ
เกมแรกของผมก็คือ
พวกคุณเห็นผู้ชายที่ยืนคุยโทรศัพท์อยู่ตรงนู้นไหมคะ พวกคุณต้องไปขโมยกระเป๋าตังค์มาให้ได้ ใครได้มาก่อน คนนั้นรับไปเลยค่ะ1 คะแนน
มีเกมทั้งหมดกี่เกมคะ
ขนมปัง หนูจะไปแข่งกับสองคนนี้ทำไม ตัวหนูเล็กนิดเดียว ยังไงหนูก็ไม่ชนะหรอกลูก
หนูอยากลองค่ะยาย เราจะได้มีเงินมารักษายายไงคะ
ทั้งหมดมี3 เกม 3 คะแนนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะ
นะครับตามไปดูผลกัน
เฮ้ย มีเหยื่อเหรอวะ จริงดิ เฮ้ยงั้นคืนนี้กูขอ
ตัวเอง มาคนเดียวเหรอคะ
อ๋อใช่ครับเฮ้ยมึงแค่นี้ก่อนนะเว้ยกูมีเหยื่อป่ะ
มีแฟนหรือยังคะเนี่ยหืม
ยังไม่มีเลยครับ
อุ๊ยอยากได้จัง
อยากได้อะไรเหรอครับ
อยากได้
เฮ้ย นี่มึงทำอะไรเนี่ยฮะ อ๋อนี่มึงสองตัวลุมหัวกันมาขโมยเงินของกูใช่ไหม
ไม่ใช่นะพี่
เอาขึ้นมาเลย ไม่งั้นเนี่ยกูยำพวกมึงสองตัวเละแน่
พี่ใจเย็นก่อนนะครับ
ชูคือเข้าไปสิ
แต่ว่า
เร็ว
เอามานี่ เตะแม่งเลย
โหดจังวะ
โถ่เว้ย
อุ้ยจ๋างไปอ่อยยังไงมันรู้ตัวเนี่ยวะ ในเรื่อง
แล้วมึงมาโทษกูได้ยังไงมึงนั่นแหละลวงยังไงให้มันรู้สึกตัววะ
นี่ค่ะกระเป๋าตังค์
เดี๋ยว นั่นมันบอกตังกูนี่ ไอเด็กกับโปโล มึงมาบอกตังกูมาได้ยังไงฮะ แล้วอีกอย่างเขาบอกให้เอาเป๋าตังหมอนั่นไม่ใช่เป๋าตังกูซะหน่อย
ไม่จริงพี่คนสวยคนนี้แค่บอกว่าให้มองผู้ชายที่นั่งอยู่ตรงนั้นเฉยๆ ไม่ได้เจาะจงว่า ให้เอากระเป๋าพี่ผู้ชายคนนั้นซะหน่อย อีกอย่างกระเป๋าตังค์ใบเนี้ยก็มีเงินเยอะกว่าด้วย
จริงค่ะท่าน ฉันไม่ได้ระบุว่ากระเป๋าเนี้ยต้องเป็นของใคร และเงินในนี้ก็เยอะจริงๆด้วยค่ะ
ถ้างั้นรอบนี้ผมให้หนูคนนี้ชนะก่อนแล้วกันนะครับ
แม่งเอ้ยแพ้เด็กได้ไงวะเนี่ย เพราะมึงเลยจ๋าไม่ใช่กูคิดแม่ง
อ้าวแล้วมึงมาโทษกูได้ยังไงเนี่ยฮะ เน่ รีบบอกโจทย์ข้อต่อไปมาสิ ฉันจะได้เอาชนะมันสักที
ได้ค่ะ บททดสอบต่อไปก็คือ พวกคุณเห็นผู้ชายหาบเร่คนนั้นไหมคะ
ขนมไหมจ้า ขนมจ้า
พวกคุณทำยังไงก็ได้ ให้ได้ของกินมา โดยที่ไม่ต้องใช้เงินซื้อ พร้อมไหมคะ
พร้อม
ถ้าพร้อมก็เริ่มได้เลยค่ะ
เอาอะไรดีครับ เอาอะไรเนี่ย เฮ้ยไม่ให้โว้ย จะมาขอฟรีๆแบบนี้ได้ไงวะ เป็นคนใบ้ก็ทำงานได้โว้ย จะมาขอฟรีของซื้อของขาย ไม่ให้โว้ย เฮ้ยหลบไปดิหลบไปดิเงย อ้าวไอ้หนูเอ็งคุยขยะกินเหรอนะ
หนูเปล่านะคะ หนูแค่ดูว่ามีอะไรน่ากินหรือเปล่า แต่หนูไม่ได้คุยขยะนะคะ
เดี๋ยวคุยเดี๋ยวไม่คุย นี่ อ่ะ กินนี่ซะ รู้เปล่าคุยขยะนั้นน่ะ กินมาแล้วท้องเสียรู้เปล่า เป็นเด็กเป็นเล็กเนี่ยน่าสงสารจังเลยนะ
ขอบคุณนะคะ
ไปสิ
ขนมค่ะ
มึงแม่งไม่เรื่องเลย
โหแล้วมึงดีตายห่าแหละ เฮ้ย
พวกคุณสองคนแพ้เด็กอีกแล้วสินะ
แล้วหน้าตากูมันไม่น่าสงสารตรงไหนวะออกจะอ้อนขนาดเนี้ย
กูก็สวยขนาดเนี้ยมันยังไม่สนใจกูเลย มันกระเทยหรือเปล่าไม่รู้
เอาล่ะ เกมสุดท้าย
เกมสุดท้ายก็คือ ถ้าใครตอบได้ว่ารูปนี้คือรูปอะไร คนนั้นจะเป็นผู้ชนะค่ะ
รูปไหลไหวจ๋า รูปม้าเหรอ
มาบ้าอะไรของมึงหัวเล็กขนาดเนี้ย มันคือ หอยทาก นั่นหอยทากจริงด้วย
เออใช่ใช่ใช่หอยทากหอยทาก
พวกคุณมั่นใจแล้วใช่ไหมคะ
มั่นใจ 100% หอยทาก
แล้วหนูละจ๊ะหนูน้อยตอบว่าอะไร
หนูตอบว่า งูค่ะ
งู นี่อีเด็กบ้า แกรู้จักงูหรือว่าเคยเห็นงูจริงหรือเปล่าเนี่ย งูบ้าแหละจะรูปร่างหน้าตาแบบเนี้ย สงสัยเนี่ยคงจะอดข้าวแกงแล้วแหละ เฮ้ยน่าสงสารจริงๆเลยอะ
หนูตอบว่างูใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าไม่ใช่งูธรรมดานะคะแต่เป็นงูที่กินช้างเข้าไปทั้งตัวค่ะหนูเคยเห็น
ฉันจะเฉลยแล้วนะคะ รูปนี้ก็คือ เป็นงูที่กินช้างเข้าไปค่ะ แม่หนูน้อยคนนี้ตอบถูก
เดี๋ยวพวกแกเตรียมกันหรือเปล่าเนี่ย ใครจะไปรู้วะ ว่ามันเป็นงูที่กินช้างเข้าไปอ่ะ
พวกคุณสองคนเนี่ย วันๆคงทำแต่เรื่องแย่ๆไม่เคยอ่านหนังสือเพื่อจรรโลงใจเลยสินะครับ นี่ครับหนังสือเจ้าชายน้อย ดังมากเลยนะ คุณลองไปอ่านดูครับ ในนี้มีรูปภาพที่ผมมาท้ายพวกคุณด้วยล่ะ
นี่พวกมึงสองตัวกวนตีนพวกกูเหรอฮะ
ผมตั้งใจสั่งสอนพวกคุณสองคนไงล่ะ พวกคุณคิดเหรอ ว่าการที่พวกคุณมีกินมีใช้มากกว่าเขา แล้วคุณจะสั่งให้เขาทำอะไรทุเรศทุเรศเพื่อตอบสนองความสุขของพวกคุณน่ะ พวกเขาเป็นคนเหมือนพวกคุณนะครับ ทำอะไรอ่ะจะโตแต่ตัวสมองหมาพยาควายแบบนี้ แล้วเกมที่ผมให้พวกคุณเล่นอ่ะมันก็บ่งบอกแล้วว่าคุณโง่ยิ่งกว่าเด็กด้วยซ้ำพวกคุณอย่าคิดนะ พวกคุณเก่งกว่าใครๆจำใส่กระโหลกไว้ซะ
จ๋ามันด่าแล้วว่ะ
โอ๊ยรู้แล้ว แน่
หุบปาก กลับไปให้พ่อแม่อบรมสั่งสอนซะ จะได้ฉลาดเหมือนเด็กมันบ้าง ไปสิ
ไม่อ่านหรอกเว้ย ไป
อ่ะหนู นี่เงินรางวัลสำหรับผู้ชนะ
ขอบคุณค่ะ
เงินเยอะขนาดนี้ พวกเรารับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ ถึงแม้ พวกเราจะจน แต่ก็ไม่เคยเอาเปรียบใคร
นี่ไม่ใช่การปล้นซะหน่อยครับป้า น้องเขาหามาด้วยความสามารถของเขา หนู เอาเงินก้อนเนี้ยไปรักษายายตามที่หวังนะ หนูเป็นเด็กดีเป็นเด็กฉลาด ถ้าในสภามีคนอย่างหนูสัก100 คนน่ะ ประเทศชาติเจริญแน่ รับไปสิ